สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ในช่องพี่โตถูกใจเคาน์เตอร์นะครับ ดูกันว่าวันนี้ หรือว่าพรุ่งนี้นี่แหละจะอัปเดตอะไร สิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาก็คือ จะมีเพชร กับ หินม่วงที่เราเล่นแล้วต้องฟาร์มนะครับ หินม่วง1,000นะฮะ นี่เพิ่มอะไรมาบ้าง เพิ่มตู้ใหม่เข้ามา แล้วก็อีเวนต์ใหม่ นี่ครับยานคอฟฟิน6เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับยานคอฟฟิน6เนี่ยต้องใช้อะไรบ้าง ดูนะฮะ มีแฮกเกอร์ มีร้านค้า แล้วรางวัลชดเชยนะครับ มีอายุอยู่3วันต้องรีบรับนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็เป็นตู้ใหม่ที่จะมาภายในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ดูสิแม่ แต่ของกินพี่โตแล้ว จะกดไม่กดก็ได้นะครับ ถ้าอวยก็กดเถอะครับ ก็ถ้ายิ่งเลือดน้อยจะยิ่งตีแรงนะครับ แหมอย่างที่พี่โตบอกพี่โตเล่นแต่ทหารนะครับ ไม่ค่อยรู้อะไรอย่างนี้ นี่ครับวอลพาร์ทใหม่ ตัวนี้ ของมันต้องมีนะครับ แต่พี่โตไม่เอาละกันเนาะ พี่โตไม่ได้เล่นเคาน์เตอร์นะจ๊ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตารางตู้ว่าจะแม่นเหมือนเดิมไหมจ๊ะ อย่างที่บอกว่าเชื่อไม่กี่บรรทัด แต่ไม่เชื่อทุกบรรทัดนะจ๊ะ แค่เชื่อว่ามีตู้มาแต่ไม่ต้องเชื่อว่าจะมาวันนั้นนะ ไหนดูหน่อยสิ อยู่ไหนนะ เลื่อนไปก็ตรงนะ ตรงอยู่ตรงอยู่ ตรงนี่ครับ วันที่20ครับ วันพรุ่งนี้นะครับ จะมีตู้ มาใหม่นะครับ ตู้หนึ่งแล้วก็บอลพาร์ต ซึ่งเรียกได้ว่าตัวละครเข้ามาใหม่2ตัวนะฮะ แล้วก็มีระบบใหม่นะฮะไม่ใช่ระบบใหม่สิ ด่านใหม่ เป็นด่านฟาร์มเงินอีกอันนึงไม่แน่ใจคืออะไรนะฮะ นี่ครับสิ่งที่นำมาใหม่ในวันพรุ่งนี้4บรรทัด ส่วนข้างล่างนี้ก็ดูซิมีตู้อะไรเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าเอ่ย นี่ครับจากกลครับ คอฟฟิน6มาแล้วจากกลร้อยพรุ่งนี้ไปก็ รับรองได้เลยครับว่าเล่นสนุกแน่เล่นได้แน่นอนครับจากกลจะฟื้นคืนชีพแล้วครับ ไหนดูซิ ตู้ทหารผมบ้างยังนะขอดูหน่อยนะ ตัวผู้ชายไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับตัวทหารมีทหารนะครับ แต่ทหารพี่โตไม่เอาไม่นับเพศว่าเป็นเพศหญิงเพศชายนะครับ เอาทุกตัวครับทหาร เอเดอีกได้เหรอจะลีลาทำไมเนี่ย กลัวจังเลย ดูซิมีลายคิงโอเค เฮ้ย มีตู้ทหารครับท่านผู้ชม เฮ้ย ปกติมันไม่เคยมีนะ ปกติผมเลื่อนสุดก็เจอแค่คิงแค่อะไรนะ ที่เลื่อนมาเจอทหาร3ตัว อีกตัวนึงไม่ใช่ทหารนะครับตัวผู้หญิงข้างล่างอ่ะ คือคามินฮูนี่ห้ามขาดนะครับ ตัวสไนก็ห้ามขาดด้วยเช่นกันนะครับ อีก2ตัวนี้คือ
かな。
ตัวหลักของทหารเลยนะขาดไม่ได้เลยนะคังมินฮูนี่เนี่ยแบบถ้าเกิดขาดไปอ่ะเขาจะหาไม่ได้นะ ถ้าเกิดขาดคังมินฮูไปนะหาเล่นลำบากนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ไม่สามารถหาได้ไม่สามารถหลุด rate ได้เป็นตัวละครแจกฟรีครับเหมือนตัวละครทหารที่มาจากอีเวนต์เอเดียวนะครับ ส่วนรูปนี้ก็เป็นจะเป็นรูป ของยานคอฟฟิน6นะครับแล้วก็วัตถุดิบในการ craft ยานคอฟฟิน6ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใครที่เป็นสายจักรกลและรอยานลำนี้อยู่ห้ามพลาดเลยนะครับจักรกลจะอยู่ได้เพราะยานลำนี้แล้วก็ตู้ที่เห็นแบบๆเมื่อกี้ด้วยนะครับ หวังว่าพรุ่งนี้สนุกกันนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างข้อมูลที่ผมไปดูมานะครับ ของยานคอฟฟิน6นะฮะ แต่ไม่สามารถโชว์ skill play อะไรได้นะครับให้ท่านผู้ชมเห็นเองไงดีกว่า ที่ให้เห็นอันนี้เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมเตรียมอุปกรณ์ไว้สำหรับการ craft ยานลำนี้นะครับ ก็ ผมก็ต้องขอตัวเป็นแค่นี้นะครับพี่โตหัดไลน์นะครับอย่าด่าคลิปผมเลยนะผมไม่ได้เก่งเหมือนมือโปรหรือเหมือนพี่เต้นะครับดังนั้นก็อย่ามาว่าผมนะจ๊ะ บายจ้า